เป็นข้าวมาแล้วก็
ครับวันนี้เขาก็มาเบิ่งนะครับ
ไปฮอดไหว้ไหว้ข้าวนะคะ
อาหารประจำ พื้นถิ่นเขาวงนะครับ
เป็นไง
ตำบลคุ้มเก่านะครับ
น้ำทิพย์
ตำบลคุ้มเก่าครับที่นี่ยังเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งครับ
นะนะแต่รู้ว่าเมาก่อนหรือเปล่าวะข่าวเนี่ย น้ำมะพร้าวเนี่ยน้ำทิพย์ทำไมมันเป็นสีนี้ล่ะ
โอ้มีแต่เนี่ยเป็นแซ่บเนาะ
ข้าวดำข้าวดำน้ำมะพร้าวน้ำทิพย์
ครับ
นี่ยังกิน
เบิ่งเขาครับ
ครับ
เขาคือขาวครับ
อร่อยมากครับ
ครับ
เก่าครับเนาะ
หน้าดำเนาะ
ครับอันนี้
อัน
นักข่าวเราลุยครับ ดูเม็ด
มีหยังแน่ครับ
แกงสับปะปี
อันนี้แกงสัมปะปีค่ะ
เนี่ยเม็ดครับ
ข้าวหวาน
อันนี้แกงสัมปะปี อันนี้ซุปถั่วแปบ
อืม
อันนี้อ่อมหอย
ครับ
อันนี้ลาบหวาย อันนี้ซั่วไก่
เออแล้วก็ยัง
หัวไก่
อันนี้ป่นปูนา อันนี้แจ่วหัวร่อน
ปูนา แก้วหัวหล่อนคือ
ค่ะ
อันนี้คือ
แจ่ว
คือหยังครับแก้วหัว
แจ่วหัวร่อน
เอาลูกมากูตำแก้วเสื้ออัน อันเกิดได้เนาะค่ะ
นอก
ที่เขาผสม
ค่ะ
ผมไหมเนี่ย
อ่ะ
ไม่ใส่ปลาร้า
ขอเรียน
ผมไหม
ค่ะ
อืม
อันนี้ปลานึ่งค่ะ
อร่อยป่ะ
แล้วก็นี่คือผักพื้นบ้านผัก
ไอ
กลางเนี่ย
อันนี้คือ
เบิ่งพี่น้อง
ลองชิมเบิ่ง
หลวามะเป้
เอาเลย
ค่ะ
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 ปลาคอค่ะปลาคอใหญ่
หลวามะเป้
ได้ไส้ได้
อันนี้คือ
อันนี้ไส้มันอันนี้นะผู้เฒ่ามักก็ได้
ของอัน ลาบหวายค่ะ
เล็กน้อยกินมาได้มันสิบ่ยากบ่ครับ
อันนี้คือแจ่วมะเกาะค่ะแจ่วหัวรอด
ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากินโต
ของผู้ไทยค่ะ อันนี้คือข้าวได้ง่า
ผมลองแล้วอร่อย
คุณเก่าค่ะ
อันนี้คืออ้อมหอยเบ้าค่ะ
เฮ้ยขึ้นหน้าเลย
เชื่อฝีมือ
อันนี้คือแจ่วซัก
ครับ
ให้เชื่อ
กะปิ
อร่อย
ฝีมือ
ครับผมตัวนี้เป็นพาข้าว ภูไทยนะครับของ
เอาหอมสิเลอเอามาหอม
ภูไทยคุ้มเก่านะครับภูไทยคุ้มเก่าครับ จากของข้าวแล้วเขาสีมาเบิ่งของหวานนะครับเนาะ
ข้าวต้มหอมหงอกเลยครับ
ของหวานเนาะ
เดียวกันไหม
อันนี้คือ
แต่เป็นข้าวนี้เนาะ อันเดียวเนาะ
อันนี้ป่นกระหมู
ที่เขาขายเราเป็นอะไรกันเนาะ
อันนี้ลวมะเป้
อันนี้เป็นของหวาน
อันนี้ซุปหวายแซ่บซุปหวายนะ
อันนี้คือหยังครับ
ข้าวหัวงอกค่ะ
อ๋อ
จ้า
ข้าวหัวงอกภูไทย
อ๋อ
ลองชิมดูค่ะว่าอร่อยไหม
เอาหัวงอกเด้อพี่น้อง
อร่อย
บ้านเราไปพุ้นเลยบ้าน
เราเตรียมซ่อมแล้วอีกประธานหนึ่ง
นึ่งปลากระแซ่ค่ะ
ต้องปล่อย
ชี้ถุงอ่ะชี้ถุง
จุบทำไม
กันกับภาคกลางทั่วไปอ่ะ
ไอ้นั่นเหรอ
ข้าวแล้วมันจะได้จุบ
ขนมอะไรนะ เออเออทางนี้เรียกขนมอะไรอ่ะ
อืม
สัวใกล้มาทั้งทีค่ะสดๆค่ะกองมาสู้มาลอย
ฮะ ยกลง ตกใจเลย
ข้าวครับ
อ๋อยกทรงครับ
อันนี้ก็ทำอันนี้ทำจากข้าว
อันนี้เป็นของ
นั่นนะข้าวนี้ธรรมชาติ
ตำบลกุดสิมกลุ่มใหม่เนาะ
ไม่แช่
ครับ
ก็ใส่
ครับ
ผ้าขาวไว้ ให้มันเป็นแป้งแล้วก็
ครับ
ยกทรงนะครับ เอฟ ซี อย่าตกใจ
แซ่บน้ำเผือ
อัน
นะครับ
แซ่บน้ำเผืออาดาแซ่บน้ำเผือ
นี้ครับ ข้าวต้มหัวงอก
ใส่มะพร้าวนะนี่ยกทรงหรือว่าขนมเทียนภาคกลางเรานะครับ
ข้าวต้มหัวงอก
ไปเสื้อผักมันเห็น
อืม
ขอบคุณครับ ไปกลุ่มต่อไปละ อยู่ไรบ้างนะ
เอามาเบิ่งเขาได้อพี่น้องบ้าน อันนี้เป็นเขา
อันนี้เขาเขาเหนียวกอคอจ้ากอคอโฮกจ้านานาดำ
ขอขอเนาะ นะครับ
อันนี้ข้าวเจ้าเนาะหอมมะลิจ้าอันนี้ข้าวเหนียวดำข้าวกำ อันนี้เขาว่างอกค่ะ อันนี้ข้าวหวาน อันนี้ข้าวหวานข้าวว่างอก